กราบสวัสดีแฟนๆทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarayum Channel นะคะ วันนี้ทางสารยำจะมาสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Right Bank นะคะ หนังเรื่องนี้เป็นหนังสั้นนะคะ ปี 2016 เป็นเรื่องราวของสาวชาวจีนและก็คุณแม่ของเธอนั่นเอง หญิงสาวชาวจีนคนนี้เธอมีชื่อว่าแอน โดยที่เธอเนี่ยกำลังคบหาดูใจกับแฟนสาวของเธอที่ชื่อว่าจิล แอนเธอนั้นก็คือเลสเบี้ยนนั่นเอง อยู่มาวันหนึ่ง เธอทั้งสองคนได้ร่วมรักกันบนเตียงนอน ด้วยอารมณ์ที่เร่าร้อนและชวนเสน่หา เวลาผ่านไปสักพัก แอนเธอก็ได้ยินฝีเท้าของคุณแม่ของเธอ เธอเลยลุกพรวดพราดขึ้นมาจากเตียง แล้วก็บอกให้จิลเนี่ยใส่เสื้อผ้าซะ และยังบอกให้จิลเนี่ยเข้าไปหลบในตู้เสื้อผ้าก่อน ในส่วนของจิลเธอก็ได้พูดว่าเธอยังไม่ได้บอกแม่ของเธออีกเหรอ เรื่องของเราสองคนน่ะ แอนเธอก็บอกว่าเธอเข้าไปก่อนได้ไหม แล้วเรื่องนั้นน่ะค่อยคุยกัน และสุดท้ายจิลเธอก็จำยอมเข้าไปในตู้เสื้อผ้า และทันใดนั้นเอง คุณแม่ของแอนเธอก็ได้เปิดประตูเข้ามาพอดี พอคุณแม่เข้ามา แอนเธอก็ทำท่าห่มผ้าบนเตียง แม่เธอเลยถามไปว่า เธอไม่สบายเหรอแอน ในส่วนของแอนก็ตอบกับแม่ไปว่า หนูไม่ได้เป็นอะไรค่ะ หนูสบายดี ไม่นาน คุณแม่ก็ได้มองไปรอบๆ ปรากฏว่าห้องของแอนเนี่ยรกยังกะรังหนู เธอเลยบ่นให้แอนไปว่าเป็นผู้หญิงอ่ะต้องเรียบร้อยกว่านี้นะ แอนเธอไม่รู้จะทำยังไง เธอเลยทำหน้าเซ็งนิดหน่อย พอแม่ของแอนเนี่ยพยายามจะเก็บของให้ แอนก็ได้ตอบแม่ไปว่า แม่อย่ามายุ่งกับของของหนูได้ไหม และหนูอ่ะก็มีเรื่องจะบอกแม่ด้วย หนูอ่ะเป็นแอนเธอก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งจนสุดท้ายอ่ะเธอก็ได้บอกว่าหนูอ่ะอยากย้ายไปอยู่ข้างนอก แม่ก็เลยบอกว่าหนูอ่ะเสียใจเหรอที่อยู่กับแม่ แอนก็เลยบอกไปว่า มันไม่ใช่อย่างนั้นนะแม่ หนูอ่ะ27แล้วนะ แล้วแม่ก็ได้พูดต่อว่า โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนี่เนาะ พร้อมกับเดินออกจากห้องของแอนไป และแอนเธอก็ค่อยๆไปปิดประตูห้อง แล้วจึงเดินมาเปิดประตูตู้เสื้อผ้าให้กับจิล พร้อมกับเอ่ยคำว่า ฉันขอโทษนะ และจิลเธอก็ไม่พอใจ รีบเดินออกจากบ้านของแอนมา โดยมีแอนคอยเรียกตามหลังว่าจิล จิล เดี๋ยวก่อน พร้อมกับคว้าแขนของจิล จิลเธอก็ได้พูดกลับไปว่า อย่ามาแตะต้องตัวฉัน แล้วแอนเธอก็ได้ร้องไห้ พร้อมกับสัญญากับจิลว่า ฉันสัญญานะ ว่าฉันจะหาทางออก และจิลก็เดินจากไป เช้าวันต่อมา แอนเธอได้ไปเจอกับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นก็ได้พูดถึงเรื่องแต่งงาน แต่ในส่วนของแอนนั้น เธอไม่ได้ฟังอะไรเขาเลย จนผู้ชายคนนั้นต้องเรียกชื่อเธอตั้งหลายครั้ง เธอถึงจะรู้สึกตัว สักพักชายหนุ่มก็ได้ยื่นดอกไม้ให้กับเธอ แต่มือที่คว้าดอกไม้นั้นไปกลับไม่ใช่ของแอน นั่นก็คือ จิลนั่นเอง ผู้ชายคนนั้นก็ได้ถามจิลว่า ขอโทษนะครับ คุณเป็นใครเหรอครับ จิลก็ได้ตอบไปว่าฉันเป็นแฟนกับแอนน่ะ ผู้ชายคนนั้นก็ได้พูดต่อว่า คุณมีแฟนผู้หญิงเหรอ ผมเนี่ยมันโง่จริงเลยนะ ก่อนที่เขาจะลุกเดินไป เขาได้บอกกับแอนว่า อย่าทำแบบนี้กับใครอีกนะ และในเย็นวันเดียวกันนั้นเอง แอนเธอได้นั่งครุ่นคิดอยู่ในห้องมืดๆคนเดียว และสิ่งที่เธอกลัวที่สุดนั้นก็คือ การบอกความจริงกับคุณแม่ หลังจากที่เธอคิดไตร่ตรองอยู่ตั้งนาน เธอก็ได้ไปหาคุณแม่ แล้วก็บอกว่าหนูมีเรื่องจะคุยกับคุณแม่ค่ะ และหนูอ่ะก็ไม่อยากจะหนีอีกต่อไปแล้ว หนูอ่ะชอบผู้หญิงค่ะ หนูว่าพยายามจะเปลี่ยนตัวเองแล้ว แต่ก็ทำไม่ได้ แม่คะ หนูรักผู้หญิงคนหนึ่งมาก เธอมีชื่อว่าจิลค่ะ คุณแม่ได้นิ่งไปสักพักหนึ่ง แล้วเธอก็พูดขึ้นมาว่า ฉันรู้ตั้งนานแล้วแหละ แอนก็ได้ถามแม่ต่อว่า แม่รู้เหรอคะ คุณแม่ก็เลยตอบว่า แล้วทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะ จากนั้นคุณแม่ก็ได้ไปนั่ง แล้วก็ทำหน้าหดหู่ใจ และแอนเธอก็ได้ไปกอดคุณแม่จากทางด้านหลัง พร้อมกับแม่พูดว่า ยอมบอกฉันตรงๆสักทีนะ แอนก็ได้พูดต่อว่า ขอโทษนะคะ และฉากจบคุณแม่ก็ได้พูดว่า แค่ลูกมีความสุขก็พอแล้ว ก็เป็นอันจบนะคะหนังเรื่องนี้ เพื่อนๆเนี่ยได้อะไรจากหนังเรื่องนี้กันบ้างคะแอดเนี่ยได้ความกล้าที่จะบอกกับคนสำคัญในชีวิตเราว่าเราอะชอบแบบไหน การเปิดเผยตัวตนและการยอมรับซึ่งกันและกันแอดถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังแอบรักใครอยู่เขาคนนั้นน่ะอาจจะรอให้คุณเนี่ยไปบอกเขาก็ได้นะคะ ช่อง Sarayum เรามีเพจ Facebook แล้วนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะคะ วันที่ 1 นี้เราจะมีเกมชิงรางวัลนะคะ สามารถติดตามได้ทาง Facebook กันได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ